สวัสดีครับพี่น้อง นะครับ นี่ช่างปิงนะครับ ตัดพันธุ์อ้อยนะครับส่งลูกค้านะครับ อ้อยยักษ์เขียวนะครับ อันนี้ ลูกค้าจากกาฬสินธุ์นะครับ มารับเอง เป็นรถกระบะนะครับ ก็เลยเลือก ตัด นะครับ ตรงที่สั้นนะครับ เพื่อให้ขึ้นรถกระบะง่ายๆนะครับ แล้วตรงที่เห็น นะครับ ที่บ่ตัดนะครับ นี่คือคัด ให้ลูกค้านะครับ มันเป็นหนอนกอนะครับ หนอนกอกินยอดมันนะครับแล้วมันแตกหนอนะครับผมจะคัดออก บ่ให้ไปนะครับ เอาแต่ลำที่มันสมบูรณ์ไปนะครับ อวบๆครับมัดหนึ่งก็จะอยู่ ยี่สิบถึง สามสิบ ห้ากิโลนะครับ น้ำหนักต่อมัดนะ อันนี้ก็ผมจะตัดให้ หกสิบมัดนะครับ ลูกค้าว่าอยากได้อยากตันกว่าไปก่อนนะครับพอเอารถมาคันเดียวนะครับ ที่แรกว่าจะมาสองคันนะบ่ว่างนะครับคันหนึ่ง ครับเรามาเบิ่งตรงที่ มันยาวเนาะ ตรงนี้ก็ยาวประมาณ เมตรห้าสิบถึง สองเมตร ห้าสิบนะครับ ตรงที่มันยาวนะครับ มันก็ ประมาณสองเมตรห้าสิบทั้งหมดนะครับ นี่ครับ มีข้อเสียนะครับ ดินทราย นี่ครับ เงามันจะงุยไปเลยครับเวลาฝนเร่งๆนะครับ นี่เบิ่งสภาพครับ นี่ครับอ้อยยักษ์ด้านหน้ามันจะไม่ค่อยสูงนะครับมันจะจะไปสูงสลบขึ้นไปด้านในนะครับ ด้านหน้ามันจะ ประมาณ ร้อยห้าสิบนะครับ ถึงสองเมตร แต่ทางในมันจะ สองเมตรกว่าไปเลยนะครับนี่ครับ ข้อเสียของดินทรายนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ระยะผมปลูกประมาณร้อย รถน้อยนะเขาได้ตอนน้อยๆนะครับ ประมาณเมตรสิบนะครับ เมตรสิบเมตรยี่สิบนะครับ แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วมันเข่าไม่ได้นะครับ รถน้อยไม่สามารถหมุนเข้ามาได้เลยครับเพราะอ้อยยักษ์มันมันตากออกข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดน้ำที่มันไหลลงมานะครับ มันจะล่ม หมดเลยนะครับ นี่ครับดินทรายนะครับ ดินทรายนะครับ นี่ครับตรงที่มัน น้ำที่บ่ออื่นมันก็จะตั้งอยู่ นะครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้ถือว่าตั้งตรงคือขอนแก่นนะครับ นี่เบื้องขอนแก่นครับที่ปนมา นี่ขอนแก่นมันจะลำ ตั้งตรงเพราะลำมันจะ บ่ใหญ่ปานใดนะครับ ถ้าเทียบกับอ้อยยักษ์นะครับ มันคนละไซส์กันนะครับน้ำหนักโตมันหลายนะครับ เบื้องขอนแก่นครับนี่ หัวครับพี่น้อง เบื้องนิ้วโป้ผม แล้วเบื้องอ้อยยักษ์ครับนี่ หุ่มกันพอดีเลยกับนิ้วซีกับนิ้วโป้ครับอันนี้เบื้อง เบื้อง <laughs> เบื้องครับ คุณละ ต่างกันครับมีลำที่ใหญ่สุดของขอนแก่นนะครับที่รวมกันครับ นี่ เบื้องนิ้วโป้ครับปุ่นละ รวมกันมากหลายเลยครับ นี่แหละครับ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับมีน้องคนหนึ่งที่เอาพัดน้ำผมไปครับเพิ่นไปปลูกนะครับ เอา นี่ครับเอาขนาดประมาณ เมตรห้าสิบถึงเมตรหกสิบนะครับไปปลูกครับ ซื้อไปงานหนึ่งนะครับ งานหนึ่งมันเอาไปสั่งเราได้สี่ตันนะครับ <laughs> อันนี้ขนาดแค่ความสูงแค่เมตรห้าสิบเมตรหกสิบนะครับ มองสั้นๆครับเรียกมองสั้นไปขยายนะครับ ยังได้ไรละเอองานละสี่ตันนะครับพี่น้องว่าสี่งานกระตกสิบหกตันแล้วนะครับ แก่ความสูงซ้ำนี้นะครับ คิดว่าเอาครับ เราคิดว่า ถ้าเราเฮ็ดได้ สองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรนะครับ น้ำหนักต่อไรมันจะตกเท่าใดนะครับ พี่น้องคิดว่าเอาครับ นี่ครับที่มองที่มันสมบูรณ์นะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ้งนะครับถึงเวลาตัดพันธุ์นะครับ ส่งลูกค้าแล้วนะครับอันนี้เจ้าแรกนะครับประเดิมนะครับแต่ว่าจองไว้อีกประมาณเป็นสิบครับ จากบรูเพิ่นนี่มาเอาเมื่อใดนะครับแต่เพิ่นโทรมาดอก น่าจะลงไถให้บ่ทันได้นะครับเพราะอยู่นี่ก็ไถบ่ทันได้ครับ ฝนเพิ่งจะเสาตกวัง สามมือนะครับ ชัยภูมิ แต่ทางอื่นไม่รู้นะครับแต่ว่ากาฬสินธุ์เพิ่นมาเอามื้ออื่นนะครับ นี่ก็ตัดไว้ให้หกสิบมัดครับ ครับเรื่องราคากะ ขายเป็นตันนะครับพี่น้อง ตันละสองพันสองนะครับ ตัดให้ขึ้นให้นะครับ ก่อนจะมาเอาอ้อยกะจะให้รถเปียบเป็น ไปสั่งที่จะสั่งนะครับ จะมีร้านมันอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ พอเขาขึ้นเสร็จก็เอาก็ไปสั่งอีกนะครับแล้วก็เอามาหักลบกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ้งนี่ขอนแก่นครับ <laughs> สูงเกดีเลย แต่ว่าน้ำหนักอะ จะบ่สู้ ยักษ์เตี้ยนะครับ <laughs> ยักษ์เตี้ยก็หนึ่งกับขอนแก่นสัวสูงนะครับ ยักษ์ยังหนักกว่านะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ้งนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ ช่องอูช่างปิง โมดิฟาย ครับผม สวัสดีครับ